ກັບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າແລ້ວ ຫາຂຸດຈິຫຼໍ່ມື້ນີ້ ຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເບິ່ງນາກ່ອນເນາະ. ໂອ້ ຜ່າເຂົ້າເລີຍນີ້ <laughs> ມາທາງລັດເລີຍເຫรอ ບໍ່ຄັດເອົາຂອງອະ ຮະ
มันขัดเนี่ย มันคัดบ่ได้มึงฮะ ขัดเบิ่ง อืมแค่ไหม ขัดไหมเบิ่งมันโผมเนี่ยเบิ่งมันโผมเนี่ย ยังของ
หมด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 เอาน้องออกก่อน
เออเออหมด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 
นั่นแหละ
เออเออเออ
นั่นเลย
เอา โดย บ่คือแหละ
ไอ้กูจนนี้
อะไรเคยอ่ะจกออกด้วยมือหน่อยมือหน่อย บอกดู
ดึงรถเอาลงเลยนะ
เออ
เห็นอะไรนะ
แกงดู หมด ควยจิหล่อควยจิหล่อ
เออไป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 
เป็นบ้าเป็นง่อย
หมดเด็ดเด็ดมาหมด
กบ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  กบเสียงกบมันฮ้อง
อ๋อ เสียงกบมันห้องเหรอ ไปรอด
เรามาเรามา ทิมเอาก่อนก่อนทิมของ เอ
อ๋อ
อ
เคยน้ำลายจะบาดเปียกจนไอ้เนาะ จนบาดเดียว
เอา เอา เอามาเอามา
เออ
เอามา ไปในนอกแน่ ของแลน
โอ้ยบอกลูกบอกลูก สิมาเบิ่งอื่น
กดเอาดึงเอา ดึงแฮงดึงแฮง ดึงแฮง ดึงแฮงเอ้ย ไปน้ำนี่บ่ย่านบ่
ออกมาออกออก
ไม่เด้อ
งามม่วงเด้อ
ตัวใหญ่ยามใด ดึงมาดู
ตัวใหญ่ยิ่งแหละ
โอ้คือเลิกเด้อ
งัวไหล งัวไหลแล้ว
หือ
งัวไหล
งัว งัวอะไร
งัวไหล
หือ
งัวไหล คนที่หลอยนี่
อยู่ใส่
มันออกกระบอก
บ่ได้สเต็ก
ตายสองควายแล้วยังบ่ได้จักตัวอยู่เลยนี่
มันก็อยากเสียเวลาหูมัน เห็นแล้วก็ได้
สิได้อยู่บ่ตัวนี้ เห็นสามควายแล้วบ่ได้จักตัว ควายที่สามสิได้อยู่บ่ เอา เอา เอา
ฉันหัวเลยยัง
ออกแล้วไม่ถูก
อ๋อได้เลยฉัน กูคือซูนี่แม่ไอ้กูนี่ กูคือซีกูคือซู กูคือซี กูคือซู
เฮ้ย ตัวใหญ่เลยนะ
ผู้ปวดขาของถาเลยนะ
บ่มีปีกบ่มีปีกอยู่